ชิบหายแล้วฝนตก โอ้โห ฝนตกหนักด้วย ในคลิปนี้ผมตัดสินใจที่เล่น Minecraft โดยใช้คีย์บอร์ดพกพาที่ได้มาจากพ่อ และมันไม่มีแม้กระทั่งเมาส์มาให้ด้วยซ้ำ มาดูกันซิว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าผมกำลังจะตายก่อน จากเปอร์เซ็นต์คนดูที่เหลือทั้งหมดนะครับ พบว่ายังมีคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe เพราะฉะนั้นคนที่ดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะไปถึง 10,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็รีบกดเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เรามี Discord เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากหาเพื่อนคุย หาเพื่อนเล่นเกม หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับ ก็สามารถเข้ามาใน Discord ด้านล่างได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามานะ โอเค วันนี้เราอยู่ใน Minecraft นะครับ แล้วก็เราจะมาทดลองใช้คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดแบบคีย์บอร์ดพกพาจะลองมาดูเล่นว่าแบบใช้เชื่อมต่อกับ Minecraft เนี่ย มันจะเล่นได้ดีหรือเปล่า หรือว่าเล่นได้ ใกล้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวถ้าได้ยินเสียงฝนตกนี่คือไม่ต้องสงสัยนะครับ คือที่บ้านผมเนี่ยฝนตกก็ไม่ต้องมาสนใจมันเดี๋ยว ดูไปไม่ต้องสนใจเสียงฝนนะนี่ก็เป็นคีย์บอร์ดที่ผมได้มาจากพ่อนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างเก่าแล้วแหละ ผมจำยี่ห้อไม่ได้ แต่ว่าเป็นคีย์บอร์ดพกพาก็คือ มันก็จะเป็นเหมือนคีย์บอร์ดทุกอย่างเลย แต่ว่ามันจะมีตัวฝาปิดอะไรเงี้ยคล้ายๆแท็บเล็ต จริงๆผมกะว่าจะทำ hand cam ด้วยตอนเล่น แต่ว่าผมมีกล้องแค่ตัวเดียวก็คือตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้ ซึ่งเป็นตัวที่ผมเอาไว้ cast เกมด้วย มันก็เลยถ่ายไม่ได้ ผมไม่มีกล้องอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นผมทำ hand cam ไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วย ก็เห็นนะว่ามันน่าจะผ่านมาค่อนข้างหลายปีพอสมควร เพราะว่าฝุ่นเกาะเขอะขนาดนี้ว่า ฝุ่นเขอะขนาดนี้แบบ แล้วก็ที่จริงมันมีรอยพังตรงนี้ด้วยนะ รอยพังตรงนี้กับตรงนี้ แต่ว่า ผมใช้กาวตาช้างซ่อมไป เพราะว่ามันหลุด ผมเลยแต่ตัว N เนี่ยคือมันประกอบคืนไม่ได้แล้ว ผมเลยเอากาวตาช้างมากด แต่มันก็แปลกๆ แต่มันก็ใช้ได้นั่นแหละ แต่ที่สำคัญคือผมไม่มีเมาส์อะดิ เพราะว่า คือมันเป็นหัวเดียวใช่ไหม แล้วก็ตรงปกติรูชาร์จของเราเนี่ย มันจะมีแค่รูเดียว ไม่งั้นเราก็คงต้องใช้อะแดปเตอร์ แต่ว่าผมไม่ได้มีอะแดปเตอร์ ผมไม่ได้ซื้อไว้ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่สามารถใช้เมาส์ได้ลืมไปผมมีเมาส์นี่หว่า นี่ผมมีเมาส์ นี่เมาส์นี่เมาส์ นี่เมาส์ผม นี่เมาส์ เห็นปะ เห็นปะ เนี่ยเมาส์ผม เมาส์ผม โหโคตรเท่เลย ก่อนที่เราไปเล่นนะครับ เราต้อง สร้าง map ก่อนใช่ไหม สร้าง map เอ้ย สร้าง ใช่ สร้าง map ก่อน เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นเอาชีวิตรอดดูว่ามันจะไหวหรือเปล่า ไม่ต้องสร้างชื่อโลก เดี๋ยวไปเลย ไปเลย รีบไปเลย โอเค เราเข้ามาแล้ว อุ้ย ดูเหมือนว่าเราจะเกิดอยู่ตรง อยู่ในหมู่บ้านด้วยนะ เดี๋ยวผมขอให้มัน generate อะไรนิดนึงแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวมันก็จะลื่นขึ้น โอเค เมื่อกี้ผมไปกดปิดโหมดถนอมสายตามา เมื่อกี้ในเกมสีมันจะเพี้ยนๆ แต่ว่าผมไปกดปิดเรียบร้อยแล้วก็น่าจะปกติ แล้วก็ไปใส่ shader มานิดหน่อยก็น่าจะทำให้ภาพสวยขึ้นได้บ้าง โอเค เราจะมาลองเล่น Survival กันดูว่า การที่ใช้เมาส์อย่างเงี้ย เมาส์ เอ้ย ไม่มีเมาส์นี่หว่า แล้วเราใช้คีย์บอร์ดอย่างเงี้ย มันจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับ ตัวเดินก็เป็น WASD เหมือนเดิมนะ ก็เนี่ยผมปรับเป็น WASD เหมือนเดิม แต่ว่า ด้วยความที่ผมไม่มีเมาส์เนี่ย ผมเลยต้องใช้ปุ่มลูกศรนะครับ <laughs> เป็นการหันแทน อารมณ์ก็เหมือนเล่นคอนโซลเลย ปุ่มตีก็ ปุ่ม วางบล็อกหรือว่าใช้บล็อกก็ ผมทำเป็นปุ่ม enter นะ แล้วก็การตีก็คือจะทำเป็น ปุ่ม backspace โอเคผมว่าผมต้องตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันเป็นการเอาชีวิตรอดที่ดีใช่ไหมต้องตัดไม้ ครับของครับของโอเคเดี๋ยวผมต้องทำ ของครับโอเคมีบั๊ก shader นี้นิดหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง Iron Golem อยู่ไหนนะ เดี๋ยวนะผมขอหา Iron Golem ก่อน Iron Golem มันอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค ตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ โอเค ได้เหล็กเดี๋ยวผมคงต้อง craft ดาบหน่อย โอเค ได้ดาบเหล็กมาเฮ้ยผมว่าเอาที่นอนไปเยอะๆเลยก็ได้แล้วกัน อ๋อ เอาให้หมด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 แครอทเอาให้หมด เก็บหมดเก็บหมด จะเอาให้หมดเลยนี่ไงมีถ้ำอยู่ ผมน่าจะเข้าไปได้นะ โอเค ได้เหล็กมาเพิ่ม โอ้ตรงนี้ทางตันไม่มีอะไรโอเคเรากลับไปอีกฝั่งดีกว่า อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตียากนะเนี่ยตียากนะเนี่ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ย โอเคผมว่าเรามาลองเล่นในเซิร์ฟเวอร์ multiplayer แล้วกันนะครับว่ามี มันดียังไงบ้างแบบเราจะเล่นได้ดีขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปดูกันเข้า The Hive แล้วกัน The Hive ping น้อยสุดโอเคเราเข้ามาใน The Hive แล้วก็โอเค spawn ยัง lag เหมือนเดิมเลยโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมว่าจะไปลองเล่นสักมินิเกมสองมินิเกมดูว่ามันจะ work หรือเปล่า เอ้ยผมว่าแรกน่าจะเป็น Death Run ลองเล่น Death Run ดูเผื่อน่าจะได้ โอเค เอ้ย ได้อยู่เว้ยนำแล้วเว้ย แหมพี่เอาจริง โอ๊ยลืมหันไปโอ้โห ลืมไปเป็นทางเลี้ยว ลืมโอเคโอเคโอเคเรามาค่อนข้างดีเลยเออ เออ ได้อยู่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  โอ๊ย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 เกือบ เอาอ๋อตาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยังติดอยู่ดีนะยังติดอยู่เลยเนี่ยโอ้โห เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยผมว่าไหวว่ะผมว่าไหวว่ะ ผมว่าไหวว่ะได้ว่ะ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องนะ1 นาที 34 วิ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเมื่อก่อนผมไม่เคยเข้าได้เลยนะ ผมไม่เคยเข้าได้เลยนะเนี่ย โอเคว่าต่อไปผมไปเล่นMurder Mystery ดูว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเล่นดู โอเค เข้าเกมมาแล้ว สวัสดีครับ ให้เป็นหรือเปล่าวะ Innocent โอเค Innocent ก็ได้ ยังไม่รู้เลยนะ ตอนนี้ใครเป็นฆาตกร เอ้ยแต่คนนี้เป็นตำรวจ เชื่อถือได้ คนนี้เป็นตำรวจ คนนี้เป็นตำรวจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตามครับ ตาม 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 อย่ายิง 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 อะไรของมึงเนี่ย โอเค เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คิดว่า เล่นใช้ได้หรือเปล่า แบบใช้ตัวคีย์บอร์ดเนี้ยเล่นนะครับ ก็ผมว่าก็ใช้ได้เลยนะ แบบเล่นได้ค่อนข้างดีเลยแต่ตอนหันนี่หันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นหันแบบ อันเนี้ย หันแบบเหมือนใช้ controller อะแต่ว่าใช้ลูกศรกดเอาอะก็แต่ก็ได้อยู่เหมือนกันก็ได้อยู่เหมือนกันถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ Minecraft นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe คลิปนี้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังถึง 10,000 Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ข้างล่างมีลิงก์ Discord ก็ถ้าใครยังไม่ได้เข้า Discord ก็คืออย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะครับ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อาจจะมีเสียงฝนเข้ามาบ้างนะ เพราะว่าที่บ้านผมฝนตกหนักมาก ก็ที่เรารู้ว่าช่วงนี้ฝนพายุเข้านะครับ ก็ อย่าลืมรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
Yeah.
บายครับ
Do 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 do. Said the sun rays hitting my back. I miss the days you relax. It's different now. You was spaz at me for anything.